สวัสดีครับ อยู่กับเพจ Nooker Zone นะครับ วันนี้พี่มาสอนซื้อดีเกม Free Fire นะครับลดราคาพิเศษทุกวันนะครับ เก้าสิบเก้า point เท่านั้นนะครับ ใครไวใครได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนของการสุ่มนะครับ ก็จะมีทั้งหมัดมีทั้งหมวก F อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลดราคาวันละหนึ่ง ไอ ดี นะครับ ก็รีบๆไปซื้อกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับมีบริการเติมเพชรทั้ง ยู ไอ ดี นะครับ แล้วก็ปล่อยเช่ารหัสด้วยนะครับ ราคาเว็บนี้ถูกมากๆนะครับ ลิงก์สุ่มพี่ทิ้งไว้ใต้ description นะครับ คนไหนที่สนใจลองไปศึกษาแล้วก็ลองไปสุ่มกันได้นะครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีน้องทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส คิว ไฟว์ Channel นะครับน้องอยู่กับพี่บิ๊กเหมือนเดิมนะครับ ก็กิจกรรมแบบที่พี่ spoil ไปเมื่อวานนะครับ ในส่วนของปืนปืนโหดนะครับ ปืนอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับ Apocalypse หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นั่นเองนะครับ ก็เป็นปืนซองยาวนะครับ คนไหนที่อยากได้ในส่วนของระยะ ก็ต้องมาจากตัวเขียวนะครับ คนไหนที่อยากได้แรงอะไรประมาณนี้นะครับ จากตัวสีแดงเลยนะครับน้องๆก็กิจกรรมนี้นะครับมีการันตีนะครับสะสมโทเค็นแรกนะครับ ก็พี่มีอยู่แล้ว สอง ตัวนะครับในส่วนของตัวสีแดงนะครับ การันตี skin ถาวรทุกๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าในส่วนของกิจกรรมนี้จะหมดเท่าไหร่นะครับ ก็ครั้งที่ครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งน้องก็ต้องเสียประมาณอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งก็ สิบ ครั้งก็ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับ จะได้หนึ่ง skin ปืนนะครับ ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งพี่จะได้ในส่วนของ หนึ่ง ใน สอง กระบอกนี้นะครับ แล้วก็สุ่มโทเค็นอีกให้ครบอะไรประมาณนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าพี่จะหมดเพชรเท่าไหร่นะครับสำหรับ สอง กระบอกที่เหลือนะครับ สีแดงสีเหลืองนะครับ คาดว่าน่าจะประมาณ ห้าร้อย โทเค็นนะครับสำหรับการแลกนะครับ คนไหนที่ยังไม่มีเพชรนะครับ อยากเติมเพชรกับพี่นะครับ พี่ปักหมุดไว้แล้วนะครับ น้องๆทักมาเติมได้นะครับ ทั้ง Roblox อาร์ วี นะครับ Free Fire เป็น ยู ไอ ดี นะครับ เออ ตอนนี้เมลพาร์ทมันแบบติดดำนะครับ น้องเติมไปแล้วมันติดตรวจสอบนะครับ ก็เลี่ยงการเติมก่อนนะครับ เดี๋ยวรหัสจะโดนล็อกเอานะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราสุ่มกันกี่ครั้งแล้วเมื่อกี้ <laughs> ในงบประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย กว่าเพชรนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับที่พี่มีเพชรอยู่นะ มาดูกันนะครับว่าจะหมดประมาณกี่เพชรนะ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรการันตีหนึ่งกระบอก แล้วก็ต้องสุ่มอีกประมาณเท่าไหร่ถึงจะได้อีกหนึ่งกระบอกนะครับ ก็อารมณ์แบบว่าสะสมเป็นคอลเลกชันไปประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าในส่วนของ skin พี่บอกตรงๆนะครับว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ณ ตอนนี้มันมีปืนอัปเกรดเลเวลมาแล้วนะ เออ คนไหนที่ยังไม่มีปืนอัปเกรดเลเวลนะครับ น้องๆก็ใช้ Apocalypse นะครับ พี่คิดว่าเป็นอีกหนึ่ง skin ปืนนะครับที่ไม่ควรพลาดนะครับ ควรมีติด ไอ ดี ไว้นะครับ มาดูกันนะครับ โอ้โห ยังไม่ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อื้อหือออกอันเดียวสองอันรัวๆเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งนะครับ จากการันตีหนึ่งกระบอกพี่ได้ในส่วนของสีขาวมานะครับ เพราะฉะนั้น โอ้โห ถ้าเกิดพี่ได้ไอ้สี สีเขียวมาเมื่อกี้นะครับ พี่จะหมดประมาณ สองพัน กับเพชรเองนะครับ อันนี้พี่ต้องสุ่มเพิ่มนะ อือหือ โอเค อีก ยี่สิบ โทเค็นก็เอา หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งสอง ก็เหลือประมาณ สองพัน หมดไปประมาณ สองพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับ สำหรับ skin สีเขียวนี้นะครับ สองพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับ ก็ได้มา สอง กระบอกนะสำหรับ สองพันเจ็ดร้อย เพชรของพี่นะครับ ก็คนไหนที่อยากได้นะครับ เตรียมงบไว้นะครับ สำหรับสีแดงพี่คิดว่าน่าประมาณ สามพันห้าร้อย เพชรนะครับ คนไหนที่อยากได้ก็ต้องมาจัดกันแล้วนะครับ สำหรับ skin นะครับ เดี๋ยวเราไปไปรีวิวกันนะครับ ว่าเรามี skin ปืนซองยาวกี่กระบอกแล้วนะครับ โอ้โห เยอะมากนะครับสำหรับ skin นะครับ แต่ก็เล่นไก่อยู่ดีนะพี่ <laughs> โอเค คลังอาวุธนะครับสำหรับปืนลูกซองนะครับ ยี่สิบสาม skin นะครับ โอ้โห ตัวนี้บวกระยะนะครับ ตัวสีขาว magazine นะครับ ตัวสีแดงนะครับ อัตราการยิงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสีเหลือง damage นะครับ แต่พี่มีในส่วนของแมงป่องอยู่แล้วนะครับ โอเค ก็เป็นเลเวลแปดเรียบร้อยนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้ สองพันเจ็ดร้อย เพชรได้มา สอง กระบอกนะครับ ใครที่สนใจเติมเพชรหรือว่าอยากดูคลิปพี่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารล่วงหน้าก่อนใครนะครับ ก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ